คันแรกนะคะ Mazda 2 คันนี้ปี 2014 นะคะ
14
เป็นรุ่น Mazda 2 รุ่น Elegant
ถูกต้องค่ะพี่
นะคะ Elegant ก็คือรุ่นท็อปนะคะ รุ่นท็อป
ค่ะ
Elegant ก็จะมีออปชั่นเพิ่มนะคะ เดี๋ยวเต๋าจะพาไปดูออปชั่นอีกทีหนึ่ง
ถูกต้องค่ะพี่
อ่ะ Mazda 2 เป็นรถ
ค่ะ
อีโคคาร์หรือเปล่าไม่ใช่นะคะ
ไม่ใช่นะคะ
Mazda 2 เป็นรถ city car นะคะ ไม่ใช่รถเล็กนะคะ ไม่ใช่รถเล็กบอกได้เลยเป็นรถ city car ซึ่งถือระดับของเป็นรถที่ใหญ่กว่าอีโคคาร์รุ่นนี้จะเป็นรุ่น 4 ประตูนะคะ รุ่น 4 ประตูจะกว้างกว่ารุ่น 5 ประตูนะคะไปเดี๋ยวเราพามาแนะนำก่อนนะคะ
อือหือโอ้โห ค่ะ
คันนี้ปี 2014 นะคะ
ค่ะ
โลโก้ Mazda ตัวใหญ่ๆนะคะ
ค่ะ
โลโก้ Mazda ตัวใหญ่ๆ นี่สีนะคะ สีตัวนี้จะเป็นสีดำ
ค่ะ กระจังหน้าสีดำสีดำนะคะ
สีกระจังหน้าเป็นสีดำนะคะ แล้วก็ไฟเขาโฉบเฉี่ยวมากนะน้องอ้อม
ใช่ค่ะพี่ไฟโฉบเฉี่ยวมาก
นี่
อันนี้ไฟตัดหมอกนะคะ
มีไฟตัดหมอก
ตัดกับโครเมียมหน่อยนึงเนาะ สเกิร์ตข้างล้อแม็กจากศูนย์มาสด้าเลยนะคะคันนี้ สีขาวนวลไม่มีแบบรอยถลอกไม่มีรอยอะไรเลยนะคะ คุณลูกค้า แล้วดูนะคะ ตรงกระจกข้างมีไฟเลี้ยวนะคะ
สำหรับลูกค้ามีเครดิต ใช้เงินออกรถไม่เกิน 30,000 บาทนะคะ ผ่อนสบายๆนะคะ อยู่ประมาณ 5,800 บาทนะคะ
ค่ะ
มาดูอย่างที่เต๋าบอกว่าซีดานนะคะ เขาดียังไงคือความกว้างข้างหลังท้ายเก็บของได้เยอะนะคะ เห็นไหมคะ มันจะมีทั้งความกว้างแล้วก็ความสูงนะคะ เราเก็บของได้เยอะเลย นี่ เบาะข้างในก็สามารถพับออกมาได้นะ ไฟท้ายจะเป็นไฟท้ายขาวแดงนะคะ สวยงามมาก
ตัวเพจชัดเจนนะคะ ตัวเพจชัดเจนหมดเลยพี่
นี่ก็สามารถเปิดข้างหลังกดแล้วก็เปิดท้ายได้นะคะเดี๋ยวพาไปดูภายใน
เปิด ทางข้างหลังได้แล้ว ดูภายในว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ
สภาพนะคะเราบอกเลยว่าสภาพเหมือนป้ายแดง
ค่ะพี่
ราคาเพียง 329,000 บาทได้รุ่นท็อปนะคะ ได้เป็น city car รุ่นท็อป แล้วการออกแบบ
ค่ะ
Mazda 2 ของเขานะ มันจะออกแนวยุโรปนะคะ
โอ้พี่ค่ะ
เขาจะออกแนวยุโรปการตกแต่งนะคะ เห็นไหม บอกเลยว่าการตกแต่งออกแบบจะไม่เหมือนรถญี่ปุ่นทั่วไปนะคะ
ค่ะ
มัลติฟังก์ชันมีพร้อม เครื่องเสียงนะคะจะเป็นดิจิตอลนะคะ
เลิศ มากๆ
เป็นออโต้นะคะ เกียร์ก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะ เกียร์ออโต้นี่ โหวางอุปกรณ์วางของได้เยอะเลยนะคะ
ค่ะ
วางแก้ววางอะไรได้หมดเลย แล้วก็ภายในจะเป็นเบาะหนังขลิบแดงออกสปอร์ต แนวสปอร์ตอย่างที่น้องอ้อมบอก
ค่ะพี่
นะคะเดี๋ยวให้ช่างภาพไปพาไปดูข้างหลังน้องอ้อมนั่งสบายไหม
พาไปดูข้างหลังพอมาดูภายในด้านหลังนะคะคือกว้างนะพี่
ด้วยเขา หุ้มเบาะมาสีดำด้วยเนาะมันก็เลยดูกว้าง
ค่ะ
แล้วก็นั่งสบายแล้วก็
ใช
ความสะอาดของเขาเนี่ยคือเหมือนใหม่เลยน้องอ้อมดูเงาวับเลยนะคะเบาะภายในสีดำขลิบแดงทั้งคันเลยตัวนี้เขาแต่งมาหมดเลยนะคะ
่ ค่ะ อือฮึ ค่ะ เดี๋ยวพาไปดูตัวเครื่องข้างหน้านะคะว่าเป็นยังไงนะคะว่าสภาพดีไหมนะคะ
ข้างในสวยมาก เห็นไหมคะว่าสภาพเขาเนี่ยเดิมๆเลยนะ โอ้โห
เครื่องสภาพแจ่มมากๆ
สวยมาก นี่ไม่นึกว่าเป็นรถมือสองเลยนะเนี่ยรถสภาพขนาดนี้
น็อตเนิร์ดทุกอย่างครบนะคะผ้าด้านบนด้านข้างอะไรเงี้ยตัวนงตัวน็อตยังอยู่ที่เดิมนะคะแต้มสีก็ยังมีการแต้มอยู่นะมีการเช็คระบบทุกอย่างนะคะเพราะฉะนั้นลูกค้ามั่นใจได้เลยนะคะว่าออกรถกับที่กฤษฎากู๊ดคาร์ไปเนี่ยไม่มีพังแน่นอน
ค่ะนะคะเครื่องนะคะเป็นเครื่อง 1,500 ซีซีนะคะเครื่อง
ค่ะ
ขับประหยัดน้ำมันกำลังขับเคลื่อนดีนะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้พวกเราสองคนพี่เต๋าแล้วก็น้องอ้อมนะคะขอตัวลาไปก่อนค่ะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ